เฮ้ย
อ่ะ เอ้ยมันไม่ให้อลิส
เออ
มันไม่ให้มันไม่ให้
มันห่วงนะ
จะได้ไปไหมล่ะไม่ได้เอาหัวหน้าสิ ออกมาเร็ว มันออกวิ่งออกมาดิเออช่างมันเถอะถ้าไม่เอาไปก็ไว้นี่แหละ
เออ เออ
มันไม่ให้เอาไปก็ไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละ
มันห่วงของมัน
เออไว้นี่แหละให้งั้นนะหัวหน้าให้เอา
เออ
ไป
มันห่วงของมัน อีกสงสารมัน
เออให้มัน <laughs> มันมันเข้าถุงดำเมื่อเช้าไง
เหนียวเฮ้ย
เอาให้ไหม
ดูดู ดูเนี่ยเออ
อ่ะ
เออ
เออ
เนี่ยมันมันไม่ให้
ให้
เออเอาละ
เออ
เออไหม
เอาไว้ก่อน
โอเค
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ เอ้ยมันไม่ให้อลิส
เออ
มันไม่ให้มันไม่ให้
มันห่วงนะ
จะได้ไปไหมล่ะไม่ได้เอาหัวหน้าสิ ออกมาเร็ว
เออ
ออกวิ่งออกมาดิเออช่างมันเถอะถ้าไม่เอาไปก็ไว้นี่แหละ
เออ
มันไม่ให้เอาไปก็ไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละ
มันห่วงของมัน
เออไว้นี่แหละให้งั้นนะหัวหน้าให้เอา
เออ
ไป
มันห่วงของมัน อีกสงสารมัน
เออให้มัน <laughs> มันมันเข้าถุงดำเมื่อเช้าไง
เหนียวเฮ้ย
เอาให้ไหม
ดูดู ดูเนี่ยเออ
อ่ะ
เออ
เออ
เนี่ยมันมันไม่ให้
ให้
เออเอาละ
เออ
เออไหม
เอาไว้ก่อน
โอเค
อ่ะ